กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้เข้าสู่ช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้อยู่กับอาจารย์สมศักดิ์ อจจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีอาจารย์สมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนิกาครับและก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับประจำอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะที่สุดท้ายของปี67แล้วอาจารย์คะแล้วก็วันนี้หัวข้อที่อาจารย์นำมานี่ก็อยู่ในช่วงของการเดินทางพอดีเลยนะคะอาจารย์
ก็ตั้งใจว่าวันนี้จะมาพูดว่าในเรื่องของการขับรถเนี่ยนะเพราะผมดูข่าวดูอะไรก็เป็นการ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เขาเรียกนะรณรงค์ไม่ให้คนขับรถประมาทหรือว่าเป็นการรณรงค์ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้น
ค่ะ นะคะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเขาบอกว่าขยายเป็น10 วันอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เลยทุกๆปีนะไม่ว่าสงกรานต์หรือปีใหม่เนี่ยนะผมก็พยายามจะดูข่าวมาโดยเสมอนะฮะ
ค่ะ
ว่าเรื่องสถิติต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าต้นสายปลายเหตุจะอะไรอย่างไรก็ทุกๆท่านก็คงทราบครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็ที่มาพูดก็คือเป็นการเตือนสติเตือนใจหรือว่าขับรถไปก็ให้คำนึงถึงว่านอกจาก
ค่ะ
หนึ่งนะหนึ่งจะต้องเกิดเหตุอย่างไรหรือการป้องกันอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็มีโทษตามกฎหมายอย่างไรเพราะว่าพวกผมเองก็อย่างคุณอนิกาหรือพวกผมเนี่ยเราก็สายสังคมเราก็ต้องพูดในเรื่องของสายสังคมกับสายของการป้องกัน
ค่ะ
ดีกว่ามาแก้ไขในภายหลัง
ค่ะ นะคะ
นะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ก็เลยนำหัวข้อนี้มาความผิดอันเกิดจากการขับรถบนท้องถนนนะคะอาจารย์ว่ามีความผิดอะไรบ้างนี่จะได้มาย้ำเตือนกันด้วยความห่วงใยนะคะแล้วก็จะได้ระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นด้วยอาจารย์คะ
ใช่ครับก็ต้องขอฝากท่านผู้ฟังนะครับว่าไอการขับรถบนท้องถนนเนี่ยนะครับเหตุเนี่ยนะพอขับรถเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีการหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านเองเนี่ยจะต้อง มีความรับผิดอย่างไร ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะฮะฝ่ายผิดก่อนนะฮะฝ่ายถูกก็ว่ากันไปตามขั้นตอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือพูดตรงๆนะฮะก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
พอเกิดเหตุครั้งหนึ่งมันก็หนึ่งทั้งเสียเวลาเสียหายแล้วก็ ก็เรียกอะไรเสียสุขภาพจิตด้วยนะครับดังนั้นประการที่หนึ่งนะครับฝากนิดนึงครับว่าเวลาขับรถเนี่ยนะฮะชนกันประการที่หนึ่งไม่มีอะไรชนกันปึ้งไม่มีคนเจ็บไม่มีคนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ปัญหาประการที่หนึ่งก็คือหนึ่งจะต้องถูกฟ้องร้องเรื่องเรียกค่าเสียหายกันแล้วแหละว่ารถเนี่ยเสียหายอะไรอย่างไรบ้างนะครับเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชนหลังนะครับรถคันหน้าชนคันด้านหลังเนี่ยนะครับชนคันหลังเนี่ยนะครับความเสียหายเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องถูกฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องของ การเรียกค่าสินไหมทดแทนก็คือค่าเสียหายนะครับส่วนค่าเสียหายจะมากน้อยเพียงใดอันนั้นเดี๋ยวต้องมาคำนึงถึงว่าในเรื่องของภาวะเรื่องของวิสัยหรือเรื่องของพฤติการต่างๆว่าเป็นอย่างไรก็ไว้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าเสียหายในส่วนไหนบ้างนะครับตรงนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ประการที่หนึ่งประการที่สอง คุณอนิกาครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีการชนกันแล้วมีคนบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะอาจารย์
นะฮะถ้าบาดเจ็บไม่มากนะฮะบาดเจ็บก็คือรักษาตัวเนี่ยนะครับ รักษาตัวหรือบาดเจ็บหนังถลอกหรืออะไรก็แล้วแต่เหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกเป็นบาดเจ็บไม่สาหัส
อา
ก็คือบาดเจ็บธรรมดาอันนี้ก็เป็นเรื่องของการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ค่ะ
สาหัสหรือไม่สาหัสนะครับประการที่สอง ประการต่อมาคือถ้าสาหัสเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วล่ะ
ค่ะ
สาหัสก็คือขับผมเชื่อได้เลยว่าถ้าสาหัสนี่คือต้องขับรถแบบชนกันแบบแรงๆรุนแรงทำให้หนึ่งขาหักแขนหักหรือว่า อวัยวะต่างๆนี่เสียหายต่างๆเหล่านี้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของสาหัสนะครับ ดังนั้นเมื่อสาหัสเนี่ยก็คือการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย สาหัสนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือในกรณีขับรถแล้วเนี่ยนะฮะทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมพูดตรงนะผมเวลาขึ้นศาลเนี่ยนะก็เจอบ่อย
ค่ะอาจารย์
ก็คือการประมาทนี่ก็เรียนตรงๆนะเรียนท่านผู้ฟังเราเป็นทนายความเองเราก็เห็นใจว่าบางครั้งการขับรถเนี่ยนะไม่มีใครเจตนาที่จะให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าเมื่อขับรถชนกันแล้วมีเกิดการตายเกิดขึ้นนะฮะก็จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งโทษมันก็สูงนะก็คือจำคุกไม่เกิน10 ปี นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมวันนี้จะมาเตือนว่าเวลาขับรถเนี่ยต้องระวังเพราะเวลาเราขับรถเนี่ยนะทุกอย่างคนถือพวงมาลัยเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็คือโทษที่หนึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือหนึ่งขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย สองขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ค่ะ
สามขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเหล่านี้ก็เป็นโทษทางอาญาทั้งหมดนะฮะก็เลยถึงฝากบอกทุกๆท่านว่าเวลาขับรถก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคุณอนิกาผมเองบางครั้งบางคราวเคยเห็นคือเรื่องของขับรถกับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะท่านเองต้องระมัดระวังด้วยก็คือถนนหลวงเนี่ยถนนใหญ่เนี่ยนะอาจจะปัญหาก็คือการจราจรมันช่วงนี้ถ้าดูข่าวแล้วเนี่ยปัญหาไม่คือรถติดมากนะการชนการอุบัติเหตุเนี่ยรุนแรงอาจจะไม่ค่อยมีอาจจะเป็นการชนแค่ปะทะกันชนหลังกันหรือเฉี่ยวชนกันมีนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถนนหลวงเนี่ยถนนที่อยู่ในซอยในหมู่บ้านเนี่ยนะคุณอนิกาท่านผู้ฟังครับผมเคยเห็นบางทีบางคนขับรถมาด้วยวัยคึกคะนองเลี้ยวออกมาหรือแซงออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเกิดการเฉี่ยวชนกันตามที่ดูข่าวเนี่ยนะฮะตรงนี้อันตรายนะฮะก็ฝากทุกท่านนะครับว่ายังไงก็แต่เนี่ยขับรถช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะก็คือโดยวิสัยของเราเนี่ยซึ่งอายุแล้วอายุก็มากแล้วหรืออย่างไรก็แต่เนี่ยขับรถให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับประการที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ประการที่สองอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับโทษทางอาญาแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์
ต่อมาโทษทางแพ่งก็คืออย่างที่ผมได้เกริ่นนำเมื่อข้างต้นว่าถ้าขับรถกันแล้วเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยนะเราจะต้องชดใช้เยียวยาค่าสินไหมทดแทนคือค่าเสียหาย1ค่าเสียหายจากการซ่อมรถ2ค่าเสียหายจากการรักษาพยาบาล
ค่ะ
หรือกรณีถ้าถึงแก่ความตายเนี่ยอันนี้เคยพูดแล้วว่าถ้าตายแล้วเนี่ยต้องมีค่าปลงศพค่าจัดการศพอันจำเป็นต่างๆหรือค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูซึ่งเหล่านี้มันก็จะตามมานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ฝากพึงระวังว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเรียนตรงๆว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีของทางแพ่ง
อืม
ในกรณีของทางอาญานะครับต่อมาเรื่องของพรบจราจรอีกก็มีอีก
ค่ะ
นะฮะพรบจราจรก็คือถ้าขับรถผิดเนี่ยนะเช่นนะฮะขับรถด้วยความไว นะฮะหรือ กรณีขับรถในเส้นทึบนะ ปัจจุบันนี้คุณดูนะเวลาเราไปปากช่องเนี่ยผมสังเกตดูหลายๆครั้งหลายๆคราวเนี่ยนะเวลาเรา
ค่ะ
ลงจากเนินเขาอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็ขอความกรุณาว่าเรื่องของการแซงในเส้นทึบเนี่ยก็ต้องพึงระมัดระวังไว้ด้วยเพราะบางครั้งพอเราแซงปั๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
แม้กฎจราจรจะเป็นกฎแห่งความปลอดภัยก็จริงแต่ต้องพึงระมัดระวังไว้ด้วยว่าด้านหน้าเนี่ยนะมันมีรถวิ่งมาหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
นะฮะการขับรถ ผิดพรบจราจรเนี่ยนะเช่น ขับผ่าเส้นทึบหรือสองที่เจอบ่อยคือกลับรถในจุดที่ห้ามกลับรถ
ค่ะ
นะบางทีเขาไม่ให้กลับก็กลับนะฮะคือบางคนด้วยความคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ว่าไม่เป็นไรเหล่านี้มันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้หรือกรณีขับรถแล้วเนี่ยก็คือผ่าไฟแดง
ค่ะอาจารย์
เนี่ยนะฮะบางครั้งบางคราวก็เจอกันบ่อยเหมือนกันเพราะบางคนคิดว่า ขับมาเนี่ยด้วยความคึกคะนองแล้วก็ผ่าไฟแดงไปนะครับ อีกเหตุหนึ่งที่เกิดจากการขับรถเนี่ยนะที่เรารณรงค์มาโดยเสมอ
ค่ะ
คุณอริกาก็คือเมาแล้วขับ
ใช่ค่ะ
นะเมาแล้วขับเนี่ยนะแต่กลางวันเนี่ยผมเชื่อว่าน้อยนะกลางวันนี่น้อยเริ่มเมาแล้วขับแต่พอตกกลางคืนเนี่ยจะเริ่มแล้วนะฮะ และผมเห็นว่าช่วงนี้จะมีการรณรงค์แล้วว่าเมาไม่ขับดีกว่า
ใช่ดื่มไม่ขับด้วยอาจารย์
นะฮะ ดื่มไม่ขับดีกว่านะฮะ
ค่ะ
คือผมเองเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนอย่างไรก็แล้วแต่กับเพื่อนฝูงและต่างๆเนี่ยนะผมก็เรียนตรงๆว่าถ้าไม่นอนค้างคืนนะต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าดื่มดีกว่าประการที่หนึ่งประการที่สองถ้าดื่มแล้วเมาแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับดีกว่าจะได้ปลอดภัยกว่านะตรงนี้ก็เลยถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยที่อยากจะมาเรียนท่านผู้ฟังว่า
ค่ะ
วันอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยนะและอย่างคือเป็นเทศกาลด้วยหยุดยาวด้วยเวลาท่านจะไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะตอนนี้ผมดูข่าวการไปปากช่องเนี่ยนะ รถลาก็ติดกันแบบพอสมควรนะแต่ว่าอย่างไรก็แต่นะฮะก็เป็นเรื่องที่บุคคลเนี่ยในครอบครัวเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาพักผ่อนร่วมกันเพราะหยุดหลายๆวันนะโอกาสที่หยุดพักผ่อนร่วมกันนี่มันน้อย
ค่ะ ค่ะ
พอได้มีโอกาสก็มีพักผ่อนกันก็ถือว่าเป็นสิ่งดีก็คือเป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยแต่ก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการขับรถ
อืม
บนท้องถนนด้วยว่า จะเกิดอุบัติเหตุไหมหรือถ้าเกิดแล้วมันเหตุมันจะเกิดอย่างไรอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนประการเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับคุณ
ค่ะ ค่ะ
อริกาครับนะฮะ
นะคะได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะนี่มีคำถามมาแล้วด้วยอาจารย์
ครับครับ
นะคะเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันอาจารย์คะนะที่หลายๆคนก็ติดตามฟังเราอยู่แล้วอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยใช่ไหมอาจารย์แล้วก็ช่วงนี้
ใช่ ครับ
แน่นอนว่าเรื่องของการเดินทางนี่โอ้โหคับคั่งแน่อาจารย์ค่ะนะคะเพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลเนาะอาจารย์เนาะ
อือฮึ ครับ
มีข้อมูลสอบถามเข้ามาด้วยค่ะว่าอยากทราบว่ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุขณะทำงานจนต้องออกจากงานทางบริษัทสัญญาว่าจะเยียวยาให้แต่พอเอาเข้าจริงเขาบอกว่าได้เงินเยียวยาไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้อาจารย์ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเขาบอกไม่เคยไปแจ้งความเลยนะแบบนี้ต้องทำยังไงดีคะ
เรียนนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะคือข้อจริงบอกว่าทำงานแล้วก็นายจ้างบอกจะเยียวยาเนี่ยเยียวยาค่าอะไรประการที่หนึ่งนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คืออย่างนี้คำว่าเยียวยาหรือว่าผมว่านะน่าจะเป็นเรื่องของการจะให้เงินค่าชดเชยหรือเงินให้ออกจากงาน ก็คือสิ้นปีเนี่ยที่ผมเคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะผมบอกเลยว่าสิ้นปีเนี้ยจะเป็นสิ้นปีที่หนึ่งนะบริษัทก็จะมีการจ่ายโบนัสบ้างการเลิกจ้างบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะว่าจะประสบภัยประสบปัญหาขาดทุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นายจ้างอาจจะบอกว่าลูกจ้างครับให้คุณออกไปเลยแล้วเดี๋ยวจะเยียวยาหรือจะจ่ายเงินค่าชดเชยให้หรือจะอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
และให้ลูกจ้างเนี่ยทำหนังสือลาออกไป นะฮะแต่พอพูดกันอย่างหนึ่งแต่เวลาจ่ายเงินค่าเขาเรียกอะไรค่าทำขวัญต่างๆให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เรียนนิดนึงว่าถ้าข้อเท็จจริงเขาได้มีการตกลงกับเราไว้และให้เรามีการทำบันทึกกันยังไงกันว่าแต่ถ้าเรามีพยานบุคคลรับฟังอยู่ด้วยอะไรด้วยนะไปร้องพนักงานตรวจแรงงานดีกว่านะเพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานเรียกนายจ้างมาสอบถามว่าในกรณีที่คุณคล้ายๆกับว่าบังคับหรือเขาเรียกอะไรบังคับให้ลูกจ้างเนี่ยลาออกนะครับและบอกว่าจะให้คืนค่าเยียวยาหรือค่าทำขวัญเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ให้เนี่ยนะหรือให้ไม่ตรงตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะตรงนี้พนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกนายจ้างมาสอบถามได้นะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะแต่เมื่อสักครู่ที่ถามว่าเยียวยาเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
มันไม่ใช่น่าจะเกิดจากการที่ นายจ้างไปกระทำให้ลูกจ้างได้รับความเสียหายหรือยังไงอันนี้ไม่คงไม่น่าใช่น่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินค่าเขาเรียกอะไรนะค่าปลอบขวัญหรือค่าชดเชยอะไรต่างๆมากกว่านะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
อืม ค่ะ นะคะอาจารย์คะขณะที่เราไลฟ์ออกอากาศสดกันอยู่เนี่ยมีคุณผู้ฟังถามเข้ามาในไลฟ์ด้วยนะคะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
มีถามกันเข้ามาค่ะสำหรับกรณีอุบัติเหตุเนี่ยค่ะอาจารย์คะ รถชนเนี่ยค่ะอาจารย์เขาถามมาบอกว่าแล้วถ้าชนมอเตอร์ไซค์ในช่องทางด่วนซึ่งมอเตอร์ไซค์ไม่ควรอยู่ล่ะครับอาจารย์ก็ถามมาแบบนี้ทางไลฟ์
ครับ ก็เนี่ย ผมเองผมขับรถอยู่ในกรุงเทพเนี่ยช่องทางด่วนเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยก็ประการที่หนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์อาจจะผิดในกรณีที่มาวิ่งในบนทางไฮเวย์ทางด่วนนะครับแต่เราในฐานะคนขับรถเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับใช้ความระมัดระวังในการขับรถไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แต่
ค่ะ
ยังไงก็แต่ถ้าเราชนเขาเนี่ยนะหนึ่งเราก็อาจจะโดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือสาหัสหรืออะไรก็ว่ากันไป สองนะ
ค่ะ
คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีส่วนในการที่ประมาท
ค่ะอาจารย์
ก็คือคุณก็ขับรถเนี่ยนะเข้ามาในบริเวณทางด่วนทางไฮเวย์ซึ่งกฎหมายห้ามไม่ให้คุณเข้ามานะฮะมาขับแต่คุณก็มาขับตรงนี้คุณก็มีส่วนนี้ที่จะเขาเรียกอะไรกระทำความผิดด้วยนะครับดังนั้นก็เลยฝากท่านผู้ถามเมื่อสักครู่นะฮะยังไงท่านก็ยังมีความผิดในเรื่องของขับรถโดยประมาทอยู่นะครับแต่ท่านก็สามารถ
ค่ะ อืม
โต้แย้งหรือสู้กับทางพนักงานอัยการว่าหรือพนักงานสอบสวนว่ากรณีคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะมีอีกหนึ่งคำถามอาจารย์ก็ถามมาบอกว่าจอดรถกระบะไว้ข้างทางกำลังจะขับรถออกแต่ไม่เห็นว่ามีคนเดินมาข้างรถ ทำให้ไปเฉี่ยวชนจนได้รับบาดเจ็บค่ะซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าผิดแล้วก็รับผิดชอบค่าเสียหายแล้วอีกฝ่ายก็ขอไปแจ้งความไว้อยากทราบค่ะอาจารย์ว่าตัวเองเนี่ยจะมีความผิดยังไงบ้างและมีผลต่อการต่อใบอนุญาตขับรถหรือไม่ค่ะ
ตรงนี้คงไม่มีปัญหาประเด็นเรื่องของหนึ่งนะผิดไหมก็ผิดก็คือ
ค่ะ
เรียนทุกท่านนะ เวลาคนถือพวงมาลัยเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาจะออกรถเนี่ยนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยท่านต้องดูให้ดูก่อนเลยนะครับ พอดูปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วท่านออกไปแต่ในกรณีนี้นะพอออกไปปั๊บเนี่ยก็เฉี่ยวชนคนเนี่ยนะครับก็ต้องถามก่อนว่าหนึ่งนะฮะถ้าคุณได้มีการชดใช้เยียวยาความเสียหายที่กับเขาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งตรงนี้ก็ปัญหาคือเรื่องของโทษทางอาญาเนี่ยนะครับศาลอาจจะรอการลงโทษได้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็เรียกว่าได้รับอันตราย ไม่สาหัสมากนะครับแต่คุณก็มีการเยียวยาชดใช้ไปแล้วนะครับส่วนการต่อใบอนุญาตเนี่ยคงมีปัญหานะครับเพราะไม่ถึงขั้นที่เขาเรียกอะไรนะไม่ถึงขั้นเขาเรียกอะไรขับรถโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับและศาลยังมีคำพิพากษาและคำพิพากษาเนี่ยนะส่วนมากจะเป็นคำพิพากษาคดีถึงที่สุด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
นะครับเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
ค่ะ นะคะนี่ก็เป็นคำถามวันนี้ค่ะอาจารย์คะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องการเดินทางแล้วก็ผลกระทบหลังจากที่เกิดเหตุอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์คะมีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังสวพ91ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ก็คงฝากในเรื่องของข้อความห่วงใยอย่างที่คุณอนิกาพูดประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ขับรถบนทางไฮเวย์
ค่ะ
ทางด่วนเนี่ยนะ ผมเห็นบ่อยนะผมพูดตรงๆนะบางครั้งบางคราวบางคนก็ขับเลนขวาด้วยนะ
ค่ะ
เช่นวิภาวดีรังสิตเนี่ยโหเลนขวาเลย คือปัญหาคือไม่ได้ว่าอย่างไรหรอกคือประเด็นก็คือคนขับรถทางด่วนเนี่ยบนไฮเวย์เนี่ยปัญหาคือบางทีเขาก็ขับด้วยความไวอยู่แล้วประการที่หนึ่ง
ค่ะ
สองบางครั้งบางคำไม่ได้คาดคิดว่าจะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งมา
อืม
นะครับมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นก็ฝากรณรงค์ว่าถ้าหากว่าไม่ก็เรียกอะไรนะอย่าฝ่าฝืนกฎหมายดีกว่านะครับ
ค่ะ
เข้ามาบนไฮเวย์ประการที่สองที่ผมเจอบ่อยและผมก็เคยพูดบ่อยก็คือการวิ่งเลนซ้าย
ค่ะ
บนทางด่วนหรือทางไฮเวย์เนี่ยนะคุณอนิกาใช่ไหมครับช่วงเนี้ยยิ่งช่วงเขาเรียกว่าให้รถวิ่งฟรีเนี่ยนะโอ้โหบางครั้งบางคราวเนี่ยใครวิ่งเลนซ้ายสุดนะคิดว่าสบายใจนะบางทีมันมีเลนไหลทางอีกอ่ะ
ค่ะ
และไหลทางนี้จะวิ่งไวกว่า เลนปกติด้วยนะ
อืมค่ะอาจารย์
เพราะอะไรเพราะไหลทางมันมีรถวิ่งอยู่แล้วนี่มันก็วิ่งกันนะก็ฝากนะครับทั้งคนขับที่ไหลทางและก็คนขับเลนซ้ายเนี่ยก็ต้องพึงระมัดระวังทั้งสองส่วนด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยก็ต้องฝาก
ค่ะค่ะ ค่ะ นะ
ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
ค่ะได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆด้วยนะคะแล้วก็จะปีใหม่แล้วอาจารย์คะเราอยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งปีด้วยแล้วก็อาจารย์ให้ความรู้กันมาตลอดทั้งปีเลยมีอะไรจะอวยพรให้กับคุณผู้ฟังไหมคะอาจารย์ส่งท้ายปีเก่ากันค่ะ
ครับก็ต้องขออนุญาต ก็จัดมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ปีนี้ปี67ก็จัดมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเองนะก็ได้เดินทางไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะไปพบปะเพื่อนทนายความนะครับแล้วก็มีเพื่อนทนายความหลายท่านนะก็เจอผมก็บอกอ้าวคุณสมศักดิ์ครับอาจารย์สมศักดิ์ครับ
ค่ะ
ก็ได้ฟังรายการของสภ.91มาตลอดและผมเองเนี่ยได้ไปกับดร.ธนพลคงเจี้ยงนะฮะไปพบทนายความต่างๆและในโอกาสนี้นะก็ขออนุญาตนะฮะก็อวยพรให้ทุกๆท่านที่ฟังรายการของสภ.91รายการกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านขอให้ท่านเนี่ยนะเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะ
ในปี 2568 และก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
เช่นกันนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆนะคะปีหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณอนิกาครับ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสวัสดีค่ะขอบพระคุณสำหรับพรที่อาจารย์ให้มาด้วยแล้วก็ขอให้ย้อนกลับไปหาอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ฟังคะเราเดินทางด้วยกันมาตลอดทั้งปีนะแล้วก็ นะตลอดระยะเวลาของการ จัดรายการช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านด้วยนะคะที่ทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็ให้ความรู้กันมาโดยตลอดคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 02-282-2485-6 ที่สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยในวันและเวลาราชการนะคะก็ยังยินดีที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลนะคะในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆให้กับทุกท่านนะคะปีใหม่ก็ยังคงอยู่กันต่อไปแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
91 Trafficpro.